ทุกคน สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้า เนื้อนะคะ แล้วก็นี่ฟันสิงโต ไวโอเลตแล้วก็หญ้าเลดี้ เอาตอมลงไปเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นตำแยฝรั่งแล้วก็ผักชีล้อมนะคะ ล้างเรียบร้อย
เดี๋ยวมาอ่อมกันนะจ๊ะพริกแกงก็จะมีพริกแห้ง ตะไคร้แล้วก็หอมแดงจ้ากระเทียมเล็กน้อย ใส่กะปิไปด้วยค่ะกะปิเกลือนะตอนทำตำพริกแกงรสดีก็ได้ด้วย แล้วก็ใส่เนื้อลงไปเราก็ผัดพริกแกงหน่อยหนึ่งนะจะให้หอมๆใส่เนื้อลงไปผัดแล้วก็ใส่ปลาร้าเล็กน้อยค่ะเพราะว่าพริกแกงเราปรุงแล้วนะ แล้วก็ใส่ผักเราลงไปครับ นี่ฟันสิงโตนั่นไวโอเลตแล้วก็หญ้าเลดี้ข้างล่างก็จะเป็นตำแยกับผักชีล้อมครับเรียบร้อยแล้วก็รอยุบค่ะก็ผัดผัดให้เขาโดนน้ำร้อนแล้วก็ผัดผัดว่าสันเดข้นๆเนี่ยเขาถึงน้ำร้อนค่ะเดี๋ยวเขาก็จะยุบนะคะนะและนี่ก็ผักแมงลักผักอีตูค่ะจากช่องแช่แข็งของเราเองโผล่ลงมาแม่ขวัญก็จะใส่ไว้เป็นคาบๆเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวบอกวิธีทำนะจ๊ะว่าเดี๋ยวแม่ขวัญเก็บยังไง วิธีที่แม่ขวัญเก็บนะทุกคน เรียบร้อยไหมง่ายมากค่ะทำกับข้าวไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ ไปชิมกันนี่ก็จัดจานผักเราเห็นไหมผักเยอะๆยุบลงมาแล้วก็เหลือจึ้งหนึ่งจ้า จัดจานแล้วเดี๋ยวไปชิมกันนะคะแซ่บๆ